กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสกูดทุกคนที่เข้ามาหลับชมเด้อพี่น้องเด้อมือนเดือนแจ้งแจ้งพี่น้องเป็นวันพระเนาะวันโกนพี <S <S ่น้องวันพระศิลเพ็งยังชิไทยคิดบอลุมืดมืดมันบูมีดอกไม้ป่ะแม่ ดอกไผ่เป็นดอกไผ่ันนีเด้อกใชสากไผ่ันนี้เด้อดอกไผ่ไผ่กระผิบบอกไผ่หยิบหยับเป็นผู้ไผ่คลิปวะลูกเขาว่ะเขาว่ะไปหันหยิบหยับเลยเนาะ <laughs> มันกดไปได้แน่นี่แม่ <laughs> เดี๋ยวเห็นมันจึ้งไปนี่กว่าเ,ออเดี๋ยวสิลงเฟซหน้าปก,กว่าไปหั่นหยิบหยับกันมึนออ <laughs> ไปกับพิบเดือพี่น้องถ่ายเลยาลูกอ้อา,ากับแม่เดือพี่น้องเด้ออาสบายดีเด้อพี่น้องอมือ <laughs> นนิกะกะก็น้าเพื่อนว่ายอยากถ่ายคลิปกับแม่เพื่อนว่า เพื่อนก็ฮักกัะมาติเหตุงานนี่เลยพี่น้องเอ้ยมาตีงานเดี๋ยพี่น้องเดี๋มากันเห็นสภาพนี่เลยเพื่อนพี่น้องแม่พอยาแยบเป็นมอนเสียงโทรรัสั์ลงนี่ละพอกระบกกกว่ากะฮ้าอันนี้แล้วพูดงานมาสวยเป็่อนนี่ได้คือไปบักถับเพื่อนไหมเอาเพื่อนกะว่างแผ้นพิษอะไรเนาะที่แรกกะว่าสีอันบักมัน ลงอันพุดีพงงามอะไรมันผัดผิดพลาดซะกะตวงกรถือครับเพือนเลยอืมได้เลือกออกมาใหม่เ็ใหม่มาเลยผู้บักกับผัดบักมาแต่คางนี่ผัดดึงไปพุ่นผัดผัดมัดเสื้อผัดมัดเสื้อต่ำโพดมัดปูสูงตัวเลยแห้งโป๊ใหม่มันผัดมันมีความแห้งอันน it. It the the part, right? mm ั hmm. claro. ok. oh, um s <S ้นผัดหม้ออะไรลายกลัวลายกลัวคนเหรอัรับซะ ในงานคนผนมีหน่อยเนาะความนักของใหม่มันผมันลายว่าสันซะมันกระเลยบวแพลใหม่มันมันลงมันผดบุธมันผัดดึงมาทางนี้มันผดบุล่งทางนี้เดี๋ยวขนาดสิบแอปเดตบึงมาบอมบใส่ไหมพี่น้องเลยเจอกันเละเลยมาพี่น้อง มันมีต้นต้นมะกว่าเนาะอยู่นะแต่ภาษาไทยเจืเอินต้นอีสังหละต้นว่าเพิ่นตัดต้นว่ามันลงมาทับเพื่อนเลยสภาพก็เห็นแต่หมุนเลยหาย,ยอดโอบนบ่น้องพอ,พอกระหน่ำสงสังสหยหาย,ยอดโอนอยู่พี่น้องให้ลูกสาวพขาได้โอนหไห้บบแมนเอสซีด้พี่น้อง <c oughs> <c oughs> หาย,ยอดโอนให้ลูกสาวเป็นโอนไหนมาซอมเพืือนแล้วนี่หลังคาหมุนไปเลยนี่พี่น้องต้นมะกว่า วันพผา,หา,า,เ,า,หาเห็ดธรรมันได้ขโม้เห็ดนะวันพระมันยังตัดต้นไม้ตัดตน้ตดตนว่าตัดออกปอยมันมันงับบ้านเขานะแค่กระปุกก็น่ากระปุกมันกับบริษังับดอกนะมันก็อยู่มนะันในแดนเขตของเฮาเนาะต้นมะขวาน ไฟมันขาดเลยก็ได้ไฟหยิบหยับนะใส่เลยพี่น้องเด้อคือ <c oughs> ข,ขนาดเนะาะคือว่าไปหนันหันผู้สาว <c oughs> ทำน้องนี่ <c oughs> บ้านก็น่าเองเด้อพี่น้องกินหม่องโมกินหม่องโมเด้อพี่น้องกินเข่ากับหม่องโมลานว่าอยากกินเข่ากับหม่องโมก็แซ่บเลยเข่าหข,ของโม คนหักกินจืดกินจางแหมกหน้าพี่น้องกันหน้ากันบุเรบอัพคลิปลงเนาะเกินจืดจางคือว่าเพคนป่วยแหมมักจึงทองลูกพี่น้องเลยกันหน้าก็เลยออกไปกินข้างนอกหรอกครับมาบ้านได้พี่น้องได้เมื่อเถาก็ไปกินเข่าเพื่อนเข่าข้างนอกไปกินกระปุกับเปียกหรอกกับบากับยากันหน้ากันบุเรบอัพอยู่ให้กินเนาะฮัมบ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะมีเงินมีคำบุเรบซื้อ อุปกรณ์เครื่องครัวมาเห็ดเนาะเห็ดเองกินเองมันสะดวกกว่าเพิ่นกินเห็ดกินจางนะพี่น้องเพิ่นเป็นคนแบบว่าเคยผ่าตัดท้องมันนะพี่น้องเลยกินเผ็ดเค็มบ่ได้นั่นเป็นเลยกินจางจางแตกินน้ำไปขนาดไปกินน้ำบ่ได้แล้วก็เลยไปกินจางหน่อยก็<ะ>เถอะกินเผ็ดไม่น้อยมากแล้วก็แล้วเป็นอ่าบ่ได้พี่ทีพี่ทันดอก เมือ่อเฮือนก็นานมีเวลาว่างๆและมีเงินมีคำพูวละดนเงินด้คำมึงเถิดสิสอนแปลงเือนจากของเนาะ <c oughs> <c oughs> แต่ลกอันนี้เป็นบ่อนนอนสุภาพ้ปพี่น้องด้วยขอเ <c oughs> พยยิ่มนนอนเด้อไปหยิบยับอีกแล้วีดือาแห้ขักเนาะ <c oughs> โอ้ เขาว่าเปิดห้านผู้สาวบริการได้ด้วยนี่บ้มาเลยเป็นตาหัวนะเานาะนัาเสนเอามาเดี๋ยวใช้ายอยีกนี่แม่เขาจะปดถิ่มบิดเด้อ ป็เนืน้อออกกอนออกมาใส่ไงหยิบเงนแล้วออกมาใส่หรอใส,อส <laughs> ่ชื่อมาจะใ่มันงามหมดเลยโอ้ยยยยยย่ยยยยยยยงยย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 มยยยยยยยอยยยยมยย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 อยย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 บยยยยยยนยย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 ยายยยม,มันอยู่นาานยแบบนยยยยก,น,กานายยา อย่างหนึ่งก็คือมันประยัดพื้นไทยน้พี่น้องเนาะขึ้นก็มีงูเห่าเข้ามาพี่น้องเป็นล่างบุดีบอกก็น่ากับบอกผู้เขาใจแต่ขัเด่นขาไป็นอะพี่น้องเป็นงูเห่าเนาะมือขึ้นี่ได้พี่น้องด้วย ตันนี่เลยแคนิน้อยเนาะมาทับเพื่อนาหลับอยู่ที่เลิกพูดออกยอยมันแรงเขาก็หม่โขึ้นเสียบฟันอย่กินเขากงโม่ไหมเสียบค้งแลวเขาม่โม่ยากจังเน่ยน่อยนึ่งตีหัวตีโม่วนวานอยู่เสียบนอกแม่กินกับเขา แล้วเับเขาสี่ละพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าผู้เฒ่ากับมงโมเขาก็หมักกันเขากับมงโม่เขาเยเงือกเงือกเถื่อนกันนะเด็กพี่น้องเด้อดอกไมมันขาดมันเสียดอกไมขาดผมอิด่ถื่นก็เลยใส่ดอกไมน้อยดอกไมดอกน้อยฮะ ซาแล้วเรียบร้อยว่ะเป็นบริมาตรข้างเข่าข้างเข่าข้างเข่าอือฮข้างเข่าข้าวที่เขาเปิดถ่ายไปก็บปเต้าหัวอะน้อพี่น้องเนาะถ่ายไปใส่ก็หยิมยิมหยาดหยับอยู่โอ้ยตายเนาะเป็นไส่ดอกไผ่น้อยอือฮแต่ผมแจ็คซื้อมาแต่ไส่เลยพอในเฮือนแหละ เขาหินแต่หันหันอาหารบอหันผู้สาวมาเป็นไม่กะแปลกดีเนาะมันปีเตอรเขาเนาะพี่น้องเอามาจะกลัวนี่ดอกไผ่ขาดเลยก็เปเลืยเอามาใส่บรสือดอกไผ่จ็กไลายเป็นไดต้ก็เพนน์นอนมันอนอยละหอนลอย เขา,ากอกบมมีเวลาว่างเลยเม่อนกันเหมือเคเห็นงานกับพอวอนนลประจันกรสีส่อมให้ดมืออือ่นล้างคานอันดับแรกเขาต้องเอาล้างกรสีออกมาก,ก่อนมุดน,นะดูก่าสียกขึ้นเลยบ่ยกได้บุ่ยกบได้แล้วไม่หักเลยแหละไม่หักเลยหักเลยเนี่ย เด็กสปูมันรุดออกจากอันนั้นเบนคอตอมันสะสอดจะไหม้ได้รักเยย้อนสังรีเรเห็ุกนยอมแปลงเพื่อนบิดพี่น้องเลยก็น่ากันต้นกัจ้างคนพี่น้องเอ้ยสังลีีสางหน้าเืเนแม่พเขาบอกเลสังลรีน่นและวอรีทางนี่เป็นภาพรี่ภาพนี่เป็นเหื่อแห้งในก้ากามากเลยกระดภาพนี่บริชายแบบเหื่อแห้งได้ คิดพิษน่ะไปสากษาอยู่เพื่อนเขาเบิดสุดท้ายเลยเป็นยังไงแล้วเขาไหลหนีบมีความหมายพี่น้องเลยอย,อย่าหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อระเบิดเลยตัวนั้นบันเปนของเฮากับพวกต้องเห็ดมัหนหาเห็ดจากอื่นพอเป็นบทเรียนอลไรบ้างโอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็มีแต่ซ้ำนี่พี่น้องอ่ะบายบายาเด้อพี่น้องขอพักกดไลค์กดแชร์ให้กันหน้าในเด้อพี่น้องอ่ะ โชคดีเด้อโอเคพี่น้อง